พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มีตังพาเที่ยว
ตามคำเรียกร้อง วันนี้น้องมีตังจะพาเที่ยวแบบมีประโยชน์กัน ครั้งนี้จะพาไปเที่ยวสำหรับบุคคลที่ดิถีธาตุไฟก่อน ท่านที่อยู่ทางภาคใต้คงได้เปรียบ เพราะพลังงานอยู่ตรงนั้น สถานที่แรกที่จะพาเที่ยวของดิถีธาตุไฟคือ ศาลพ่อตาหินช้าง ที่อยู่ที่อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สามารถพกฮูพ่อตาหินช้างไปสักการะขอพร เพิ่มพลังงานให้รุนแรงขึ้นได้ และขากลับอย่าลืมอุดหนุน กล้วยเล็บมือนางของดีชื่อดังของที่นี่ กลับไปจะได้ทำอะไรง่ายๆกล้วยๆตามชื่อไง ส่วนท่านที่ยังไม่ทราบดิถีของตัวเอง สามารถติดต่อสอบถามเช็คดวงได้ที่ เพจร้านพระเครื่องมีตัง ห้างพันทิพย์งามวันชั้นสอง เทปหน้าเราจะพาไปเที่ยวของคนที่ดิถีธาตุไฟต่ออีกสักหนึ่งเทป ไปต้องไปให้สุด